มันมันพูดไม่ถูกเลยอ่ะ มันขอบขอบคุณทุกๆคนที่ ร่วมการเดินทางไปกับพวกเราไปถึงจุดหมายของพวกเรานะครับผมก็ เจอกันที่สุดปลายทางวันที่เก้ามีนานะครับ
มาเจอกันเยอะๆครับ น้องกัปตันครับ
ก็พวกเราเดินทางกันมาไกลแล้วเนาะ อยากจะ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์โพลล็อกนาดาวคุณครูทุกคน พี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ แล้วอีกแค่ สามสิบ วันนี้เรามา ทำ นายบายนายให้ จบอย่างสวยงามกันดีกว่าครับ
ให้อยู่ในความทรงจำของทุกๆคนนะครับ ปิดท้ายเลยครับ เจมี่เจมส์ อย่าร้องไห้นะ
ไม่ร้องครับผม
โอเคนะโอเค
ก็ ขอบคุณอีกครับมันขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาเป็นไนท์ของพวกเราฮะก็ต่อให้โปรเจกต์นี้มันจะจบไปครับ แต่ผม สัญญาว่าผมจะไม่ลืมว่าทุกคนเคยเป็นไนท์และพวกเรามีทุกคนอยู่ฮะก็ อย่าทิ้งพวกเราไปไหนนะครับผม ขอบคุณฮะ ก็ นายก็รักนายทุกคนเหมือนกันครับผม ผมก็ ไปทำให้วันที่ เก้า มีนามันเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดกันนะครับผม
เอาขอเสียงให้ได้ไปไหนเลย